นั่นแหละหัวขาออกมาไป ไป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  ไปไปไป การอยู่กับพี่ ไปไปไปก่อนไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
เปิดไฟครับ อยู่กับที่ครับ ยังไม่อนุญาตให้ใครออกจากสถานที่นี้นะครับ อยู่กับที่ครับ กลับไปยังโต๊ะของตนเองนะครับ จากชุดบริการพิเศษกรมการปกครองนะครับ ขอให้ทุกท่านอยู่กับที่ก่อนนะครับ
เดี๋ยวตั้งใจค้น ดูเมีย ไม่มีน่าจะหนีทำไมเนี่ย
เราปล่อยใช่ไหม
ยาเสพติดนะครับเนี่ย
กล้องบันทึกได้นะครับเมื่อกี้ค้นพบจากกระเป๋า
ดูครับดู
นี่นะครับ
กล้องดูเลย ยาเสพติดครับนาย
พบที่ตัวนะครับในกระเป๋าของเขาเลย
คือธนบัตรที่ใช้สำหรับในการล่อซื้อเพื่อพิสูจน์ความผิดในเรื่องของการจำหน่ายสุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด
ที่แห่งนี้จะต้องได้รับ การตรวจสอบหาสารเสพติดในปัสสาวะนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
ถ่ายบัตรประชาชนของท่าน ยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันไทยดีนะครับ
แจ้ง
หญิงนะครับกำลังอสหญิงนะครับ ให้ไปประจำตรงจุดตรวจสารเสพติดในปัสสาวะ
เตรียมขายไม่มีหลายอันเลยค่ะ หลายหลายหลายที่ที่ มันน่าจะเจ้าเดียวกัน
มีใครเป็นลูกค้าเก่าที่ร้านเมมบ้างไหมครับ รูปถ่ายไม่สามารถใช้ยืนยันแทนบัตรประชาชนตัวจริงได้นะครับ แต่ท่านสามารถนำรูปถ่ายยืนยัน ขณะนี้